มาเรียนปรับบุคลิกภาพนิดนึงแล้วกันค่ะ อยู่มา10 ปีแล้วอะเดินตรงๆยังเดินไม่ได้เลยอะหรือบาง
อ่า
อาจารย์ดร.อภิโชติเกตแก้วนะครับครูตุ้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะครูปลาค่ะมิสแกรนด์ไทยแลนด์2014ค่ะ
ฝน sananthachat
วิว acting หนูยังไม่ได้เรียนอันนี้หรอ
ไม่อะ ง่ายก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนจะมาเรียนเดินแบบค่ะ อ่ะงงไปทำอะไร ไม่ได้ไปประกวดนางงามนะคะ แต่ว่างานที่เรากำลังจะทำเนี่ยมีซีนเดินแบบ ซึ่งฝนก็รู้สึกว่าทำงานมาตั้ง10 ปีแล้วเดินตรงยังยากเลย ไหนๆก็ไหนๆ มาเรียนปรับบุคลิกภาพนิดนึงแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า before กับ after เนี่ยเป็นยังไงนะคะ วันนี้เรียนด้วยกัน 2 ชั่วโมง เดี๋ยวพาไปในสตูเลย คุณครูรออยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้มีทีมงานมาถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ได้เล
ยินดีค่ะน่ารักจังเลยค่ะ
ยสวัสดีน้องฝน น้องฝนอยากจะเป็นเดินแบบใช่ไหมวันนี้เพื่อจะถ่ายละครใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีงาน คือหนูก็เดินต่อนยอนของหนูแบบตามปกติ แต่รู้สึกว่าอยู่มา10 ปีแล้วอะเดินตรงๆยังเดินไม่ได้เลยอะหรือบางทีไปงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วหนูต้องใส่ส้นสูงตลอด
อืม
เพราะว่าเป็นชะนี157 ดูสิ
<laughs> ไม่สายดาราสายดาราเท่านี้
เออความน่ารักไงลูก
ถ้าเกินเนี้ยเป็นดาราไม่ได้แล้วน่ารักแล้ว
ครูหนู งั้นขอแนะนำคุณครูก่อนแล้วกันนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ดร.อภิโชติเกตแก้วนะครับครูตุ้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะครูปลาค่ะมิสแกรนด์ไทยแลนด์2014ค่ะ
ฝน sananthachat
ได้ได้ได้
อันนี้สตูดิโอชื่ออะไรคะ จะได้แนะนำแฟนๆชาครับสตูดิโอนะคะ
ชาร์ปชาร์ปสตูดิโอครับผม
หนูเนี่ยเห็นใน
ค่ะ
IG
ค่ะ
จริตคุณตุ้ยคุณปา
อ่
ถูกต้อง
ทุกวันเอาละวันนี้
า ทุกวัน
มันเด้งขึ้นมา มันดึงดูดตาหนูอะ
จริงเหรอ
หนูต้องมาเช็คอินที่นี่
เลิศ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเรียนกันดีกว่านะคะขออนุญาตแป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ
ได้ ไปค่ะ
เออ
อืม
อ่ะหนูไปเอารองเท้าส้นสูง
เออสวยเลยค่ะ
นี่มาแล้ว
สูงกี่นิ้วว่าไป
ห้านิ้ว
5 นิ้ว
ใส่ปุ๊บสูง180
ไม่อ่ะ วัดแล้วได้165
อุตส่าห์บอกว่า 180 งัดกล้องไง
มันไม่ได้จริงๆ
ช่วงเวลางัดกล้องก็จะ180พอดี
คุณครูจะให้หนูเดินก่อนแบบ before นะคะ ตั้งสติก่อน
เอาเสมือนจริงเลยนะเอาเสมือนจริงที่เวลาเราได้รับงานเดินแบบ
เออสวนจริง
อ่ะก็แก๊กก็แก๊กไป
เยี่ยมนะเยี่ยมเลยถือว่ามีเสน่ห์ในตัวเวลา
ค่ะ
ใช่ใช่
เดิน เนาะ
จริงๆแล้วเรามีของอยู่แล้วเรื่องของ
อืม
charismatic คุณตุ้ยเห็นเสน่ห์ที่อยู่ภายในแต่สิ่งที่มาบ้านชาร์ปแล้วอะชาร์ปชาร์ปสตูดิโอคุณตุ้ยคุณปา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ต้องจุกกว่านั้นเราวิเคราะห์ตัวเราหน่อยสิว่าจุดเด่นในหุ่นของเราหรือร่างของเราหรือของเราอะ
อืม
คืออะไร
อะไรบ้าง
ยากจังไม่เคยมีคนถามมาก่อน
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เราถามตัวเองว่า
เวลาหนูบิว acting หนูยังไม่ได้เรียนอันนี้หรอ
ไม่อ่ะ
จริงเหรอ ตรงๆเลยจริงๆมันควรนิดหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราอยากจะต่อยอดความเป็นศิลปินของเราหรือว่าความเป็นแบบงานของเราที่มันจะกว้างขึ้นอ่ะบางทีต้องถามตัวเองด้วยว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและเราจะทำอะไรต่อไปในอนาคต
ค่ะ
แล้วตัวเราล่ะข้อดีของเราคืออะไรนี่คือจุดขายในตัวเราบางทีมันต้องเรียน inside แล้วก็ต้องเรียน outer ด้วย
ค่ะ
ถ้าหนูได้ตรงนี้ล่ะหนูคิดว่าต่อยอดอะไรกับชีวิต
อันเนี้ยหนูฝากคุณครูช่วยดูแล ก็เพิ่มความมั่นใจแน่ๆอย่างแรก
อ่า
อ่า
ค่ะแน่นอนว่ามันเป็นอีก skill หนึ่งที่เราแบบยังไม่เคยฝึกฝนอย่างเงี้ยรู้ไว้ก็คือเป๊ะกว่าอยู่แล้ว
อืม
ถูกต้องและหนูว่ามีโอกาสที่ดีหนูแบบเป็น
อืม
role model ที่ดีให้กับเด็กสมัยใหม่อะแล้วถ้าหนูนำเสนอได้ดีด้วยอะเขาอาจจะมีพลังในการที่จะพัฒนาตัวเองอยากจะเป็นแบบหนูก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูเป็นตัวแทนพวกครูๆกันนะดังนั้นหนูต้องอยู่หน้ากล้องหนูต้องแสดง
จริงค่ะ
outstanding ออกไปให้หมด
แล้วเคยวิเคราะห์ตัวเองไหมว่าจุดเด่นตัวเองคืออะไร
ค่ะ หนูแบบว่าเป็นคนส่วนสูงไม่เยอะแต่หนูว่าหนูขายาว
เออ
เออ
อ่ะได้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 
<laughs> หนูรู้สึกว่าเอ้ยเป็นชะนีมีช่วงขาอะไรเงี้ย
ขาสวยพูดง่ายๆขาสวย
อ่ะหนึ่งขา
อ่า
ข้อศอกมีอะไร
ไหล่ไหมมีไหปลาร้าบางคนชอบ
อ่า
ค่ะ
แล้วมุมหน้าเนี่ยชอบฝั่งไหนมากกว่ากัน
เนี่ยหนูไม่เคยเลือกเลยเชื่อไหมครู
หน้าของคนเราครึ่งหนึ่งจะไม่เท่ากันหนูต้องรู้ว่าหนูชอบเอียงข้างไหนเดี๋ยวเรามาวัดกันมาใกล้ๆกระจก
มีวิธีวัดด้วยเหรอคะ
มีสิลูกเธอทุกอย่างเป็นศาสตร์หมดลูกคราวนี้อันนี้หน้าตรงก่อนหายใจเข้าหายใจออก
ค่ะ
นี่
คนลุก
นี่ตากล้องเนี่ยคือตากล้องประจำตัวหนูนะตั้งแต่วันแรกที่ทำงานในวงการมาเลยปีที่10แล้วค่ะ
โอเค อ่ะ กี่ปีแล้ว คุณพี่ว่าฝั่งไหน
คุณพี่บอกว่าหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาสเลือกหมดแล้ว
8 ปีย้อนหลัง9 ปีย้อนหลัง10 ปีย้อนหลังบอกว่า
คิดเท่าไหร่ที่จะไม่ปล่อยรูปนี้ <laughs> แต่ต่อไปนี้จากปีนี้เป็นต้นไปเอาไปเลยเชิญ
เออ เออ แล้วเราจะไม่มีรูปภาพเลย
ค่ะนี่ค่ะผลงานคุณครู
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะความละเอียดอันนี้คือหน้าตรง
ค่ะ
นี่ดูนะหนึ่ง
ค่ะ
การนี้ เห็นไหมว่าหน้าต่าง
นี่ข้างไหนคะ
เนี่ยดูดิอ่ะหนูลองดูหนูวิเคราะห์
ดูดีๆวิเคราะห์ตัวเอง
ค่ะ
ดี
ดีๆนี่
หนูชอบอันนี้
ๆ
ในมุมหนูนะหนูชอบอันนี้
ถูกต้อง
เหมือนกัน
นี่ครูก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะว่ามุมปากฝั่งนี้สวยมุมฝั่งนี้เวลายิ้มยังไม่เท่าฝั่งนี้
อุ๊ย
แล้วหน้าฝั่งนี้คมกว่าฝั่งนั้น
เดี๋ยวลองหันอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเล่นเห็นปะ
แล้วมองกล้อง
มันจะเปลี่ยน
แล้วมองกระจก
เห็นไหม ต่อไปเรื่องของโพสเลยครูปา
เยี่ยม กี้ขออนุญาตเลยแอบดูเข่าไม่ตึงเนาะ
ค่ะ
ใช่
เวลาเดินเหมือนกลัวส้นสูงแล้วเป็นแค่นี้เดินเร็วอ่ะใช้ได้ถูกต้องเดินแบบจะต้องเดินเร็วแต่แอบเดินแล้วเหมือนกลัวมันยืดไม่สุด
ค่ะ
เวลาเดินต้องแบบลงลงให้เข่ารู้สึกเหยียดตึงไปเลยค่ะเพราะเป็นคนหุ่นดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาโพสต้องลายต้องชัดเล่นโพส
ค่ะ
โพส ปึ๊บกลับอย่างเงี้ยให้มันแน่นเราจะยิ่งรู้สึกว่าเราตัวสูงขึ้นมาด้วยอ่ะหลักๆของการยืนนะคะส่วนใหญ่นะคะนางแบบจะยืนขาฉีกแต่ถ้าเป็นชุดราตรีเราจะยืนแบบนี้นำขาด้านใดด้านหนึ่งไว้ด้านหน้านะคะยกส้นเท้าขึ้น
โอ้
เป็นเข็มนาฬิกาชี้เลข 12
เป็นเข็มนาฬิกานะคะอันนี้เรียกว่าบ่าย
ค่ะ
ถูกต้อง
2 โมง
ดึงขึ้นไปหมดเลย
มันจะดึงและ up เลยแล้วมันจะดูส่ง่าเลย
ใช
หนูไม่เคยจิกมาก่อนหนูมาถูกที่แล้วค่ะคุณครู
ถูกต้องถูกต้องค่ะต้องยกส้นเท้าขึ้น
แทง
สวยเลยเห็นไหมดูตัวสูงสง่าถ่ายรูปกับใครก็
คนมีของไงเจอยังไง
ค่ะ
รอ
ก็ง่ายค่ะ
สวยเนี่ยแหละค่ะเมื่อยไหมคะนี่แค่ท่าโพสนะคะหรือว่าท่ายืนรอ
ได้อยู่ค่ะ
standby รอเพื่อเราจะเดินออกไป
จิกกล้องขวา ตาหันหาคนดู ชา
สวย ค่อยๆยกส้นเท้าขึ้นค่ะ ปึ๊บ
คู่กันเลยเหรอคะยกพร้อมกันสองข้าง
Yes
อย่าใช่แล้วปึ๊บ
ขย่งคู่กันเลยแล้วปล่อย
โอ้ my god
ปล่อยอีกที
นั่นแหละและจิกขาเหมือนเดิม
หันกลับไป ลองหันกลับไปอีกที
หมุนอึ๊บ
ง่ายไหมง่าย
และจิกเหมือนเดิม
ง่ายก็ได้
แทงมาสองนิดนึงเพิ่มเหลี่ยม
โอเค
สวยมาก
สวย เนี่ยได้แล้วท่าโพสเห็นไหมคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ชีหายใจแรงมาก
ค่ะ
สิ่งที่แรกที่หนูต้องเดินคือขาที่มันขยับเพราะมันคือ support หนูอะเดินอย่างเงี้ยเมื่อกี้
อ๋อขาหลังก่อน
เอาขาหลังก่อนเอาขาหลักก่อน
ขาไหนอยู่หน้าขานั้นเดินก่อนนะคะ
ขาไหนจิกขานั้นเดิน
ไป
ถูกต้องแล้วมันจะ balance ได้ดีกว่า
ปุ๊บ และหาปึ้ง
ถูกต้อง
หรือกลับมาท่าบ่ายสองอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราถนัดฝั่งนี้นะคะได้หมดเลย
ใช่ ไม่ผิด one two three
เขม่าท้องอึ๊บเดินป้า
go one two three one two pose หน้าตาหายใจเข้าหายใจออกเตรียมตัว half turn จิกก่อนสะบัดปัง
ปึ้ง
เดิน yes
เชิดหน้าขึ้นติดก้มหน้านิดนึงนะคะ
ตาดาหันมา
และ
pose ขาไหนเลข12 บิดมาอีกบิดมาอีก12เลิศ
ขา เอ้ ย ถูกไหมคะ
โทษนะคะห้ามตกเดินใหม่ห้ามตก
มงเหรอคะ
<laughs> งงเหรอคะห้ามร่วง
1 2 3 เดิน
ป้า เนี่ยหน้าดีเลย
1 2 3 half
half turn
จิกกล้องก่อน
จิกกล้องปึ้ง
1 2 3มองขึ้นเบาๆ
และ ปึ้
เดิน
งไป
แอะขาไหนขนมพี่ย้อนกลับไปใหม่เลย สะบัดเบาๆ balance ให้ได้
โดนตีไหมเนี่ย
อะไรนะ
โดนตีไหมคะ
โดนตีใช่ไหมมาเพื่ออยากโดนตีแน่ๆเลย
อยากเห็น
สงสัย3 4 half turn
balance ดีๆแทงกับหนู
ชุบ และหน้าปึ้
ดี
งไป
balance อกคอหายใจเข้าเตรียมตัว ขาไหนเบาๆหันมาเลข12 pose
นิ้วมือผ่อนคลาย
เยี่ยม นิ้ว relax
ผ่อนคลาย ดียืดตัว
หายใจเข้าคอ สูงอีกสูงอีก 180 pose ขึ้นสูงให้คนดูหัว
โพ ส สวยข้างหลังสวยเลย
เตรียมตัวหันมา
ดีขึ้นแล้ว หันมาสะพึง
บอกว่าฉันสวยสิ ไป หายใจเข้า
เยี่ยม
อันนี้ก็จะอีกศาสตร์หนึ่งมันเหมือนง่ายลูกแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องของ in detail เยอะเลยสไตล์ชุดการ present
ค่ะ
จังหวะยุค
อยากเปลี่ยนสักชุดไหมคะเพื่อเดินชุดราตรีไหมเดินเพลงช้าไหม
คุณครูมีให้ยืมไหมคะ
มีกระโปรงแล้วใส่หรือใส่ปีกไหมล่ะ
หรืออยากกระโปรงยาว อ๋อได้นะเพราะเหมาะกับชุดเลย
อุ้ยมีของเล่นเหรอคะเดี๋ยวไป
มีของเล่น
เออ
ความฝันปะ
เคยมีความฝันไหม
ว่าส่วนสูงมันก็คือดับแล้ว หยุดไปที่ตรงนั้นอุ้ยหนูไม่เคยเล่น
เนี่ยลองฝึกเลยลองซนก่อนให้ซนก่อนหนูลองเดินไปเดินมา
ฮึบฮึบ
เดินไปเดินมาเลยช้าเดินช้าสง่า
สัก10 รอบ ใช่เป็นควีนหันมาบัว
เจ้าหญิง ปึ๊บ
เอามีเซนอยู่เด้อ
ได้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 
เออ
เบาๆ
อ่ะ
เพลงช้าต้องนิ่ง
ต้องเรียบร้อย
นิ่งเพื่อความแพงความสง่า
ค่ะ
สะบัดกลับต้องค่อยๆปล่อยและโพสช้าๆ
อ่ะเดี๋ยวลองเดิน1 2 3 go
ทีนี้มาฝึกท่าที่จะต้องเดินด้วยกัน
เอานี้เลย
เอาท่านี้ใช่ไหม
เอานี้เลยอันนี้ธรรมดาให้น้องเลยแล้วก็โพสใบสอง
และ โพส
นิ่งแล้วค่อย
ดีและ
ฮาจิสะบัดหน้าบัมเดิน
เดิน
ขวาซ้ายเต็มตัว เลี้ยวซ้ายเดิน
สวยเห็นไหมมีความขนาดหางตาผมและกระโปรงยังดูแบบ
แค่นี้ สวยเลย
พริ้วได้เลย
ขาก่อนไปค่ะหลังค่ะ
เออ
บิดค่ะ
แล้วคอยังก้มอยู่หลังโอเค
ศอกค่ะ
ปึ๊บแล้วก็วาง
ตาดะแล้วก็ดึงฟึบ
ปึ๊บ
โอ้ยไม่ได้เลยค่ะน้องฝนปัง
ปึ้ง
ปัง
สอง
ปล่อย
สาม
สี่ ฟึบ
ยืด
ดึง
ปึ้ง
ปึ๊บ
เยอะถูก
ดี
สวย
สวย
หนูแอบเมาส์ก่อนนิดนึง
ค่ะ
ที่หนูเลือกชุดนี้มานะคะ เพราะว่าชุดนี้หนูเคยใส่ไปเดินพรมที่มาเลเซีย
ค่ะ โอ้
แล้วก็คือไม่มั่นใจเลย เพราะว่าชะนีเดินไม่เป็นอย่างที่เดินให้ดู
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชุดเราก็พร้อมก็เหลือฝีมือคุณครูสองคนแล้วล่ะค่ะ
อืม
แฟนๆก็คงได้เห็นกันนะคะ ว่าแบบชั่วโมงกว่าเท่านั้น เปลี่ยนโลกใหม่เลยค่ะ งั้นถ้าเกิดว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะมาเรียนเหมือนหนูบ้างเนี่ย
อ่า
คุณครูฝากร้านเต็มที่เลยค่ะ
ได้เลยครับ ถ้าสมมติใครอยากจะสนใจอยากจะเรียนพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็ความมั่นใจตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะ มาเรียนกับครูตุ้ยกับครูปาที่ชับชับสตูดิโอหรือว่าฝากติดตามนะครับ
ค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มเลย IG TikTok Facebook
ค่ะ YouTube
YouTube ด้วย #จริตครูตุ้ยครูปาเด้งขึ้นหมดเลยครับ
ถูกต้องค่ะ ใครอยากมีแบบจริตบัวปังอลังการมาที่นี่ชับชับคมชัดทุกอย่างค่ะ
ค่ะเพราะหนูเห็นว่าไม่ได้มีแค่เดินแบบ มีทั้งแบบโพสท่าถ่ายรูป
ค่ะ
ใช่ครับ
มีทั้งปรับบุคลิก
อืม
เวลาแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ปัวปังนะคะ
ถูกต้อง
อยากแบบเป๊ะเหมือนฝนเนี่ยฝากที่นี่เลยนะคะ วันนี้สวยและกลับบ้านได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ